สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีกันตอนแรกๆนะครับ มื้อนี้ก็เสร็จจากเวียกจากงานนะครับ ก็ได้มาเบิ่งไฮ่นะครับ นะครับ จะแวะไปเบิ่งสระน้ำนะครับ น้ำหลายปานใดแล้วบ่รู้นะครับบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อนะครับ คาแต่ยากเวียกยากงานอยู่นะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำลงเข้าสระนะครับ น้ำหลายส่ำใดแล้วนะ <laughs> โอ้ น้ำก็เต็มสระปื้อลือเลยครับตอนนี้ครับ นี่นะครับ เต็มสระเลยนะครับ จักหน่อยก็สิได้เอาปลามาปล่อยนะครับ <laughs> ปลานิลนะครับปลานิลเอาปลานิลมาปล่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นที่ที่ถมไว้นะครับ เอาไว้พักผ่อนนะครับยามเวลาแล้วจากเวียกจากงานนะครับ ก็มีโอกาสได้มา นั่งพักผ่อนสมองนะครับ บรรยากาศดีดี <laughs> บรรยากาศท้ายบ้านนะครับ <laughs> ทุ่งๆนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ บรรยากาศก็ดีอยู่นะครับ ฝนก็สิมาอีกแล้วนะครับปุ่นนะ มืดตึบมาแล้ว กำลังสิไปเฮ็ดหุ่นบักฟักทองนะครับ มีเวลาเฮ็ดจักคราวนึงนะครับก่อนฝนตกนะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวฝนมาแล้วนะครับ ไปเฮ็ดหุ่นก่อนนะครับ